ครับ ไปกินหญ้ามาได้ชั่วโมงหนึ่งครับขึ้นมาจ้อยนะครับกำลังอากาศดีๆก็ขึ้นนะครับเพิ่นสิมาลงน้ำมาเล่นน้ำเพิ่นเนี่ยติแล่นล่ะนะครับอากาศดีๆเห็นน้ำบ่ได้ครับแล่นล่ะกินหญ้ากินกินหญ้าได้โอ้โหกินหญ้าได้จักคราวหนึ่งนี่จักชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับแล่นขึ้นมาสิเกาคอกอีกแล้วมาเล่นน้ำกันนี่โอ้ยหมู่นี้ก็แป้นหมดแล้วครับนี่นี่แหละครับเขียวได้บ่โดนแล้วครับฝนตกมาก็สิแล้งคือเก่าล่ะเบิ่งทรงล่ะนะครับคอกก็หลายคอกโพดครับคอกก็สามสี่คอกคอกงัวเก่านะครับงัวยังบ่ทันมาครับพุ่นพุ่นงัวงัวยังกินอยู่ปลายนาหม่องที่มันกินนำกันล่ะครับแต่งัวยังบ่บ่อยากเข้าคอกแต่ซุมหมู่นี้พุ่นน่ะเพิ่งเบิ่งเพิ่นครับมีความสุขแฮงครับน้ำเย็นๆขี้ตมหลายๆแฮ่งแต่เย็นนี่ครับนี่ครับน้ำหม่องนี้ขุดใหม่ครับเอ่อต้องต้องการที่จะตัดขาดจากพวกสัตว์น้ำอย่างอื่นบ่มีปูมีปลาบ่มีหอยหยังทั้งสิ้นนะครับผมนี่ไออีกแล้วผมปุ๋ยไอเดี๋ยวผมสิหายามาฉีดมาอื่นนะครับยาแก้รักษาอาการไอสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่พยาธิปอดนะครับนะครับโชคร้ายแต่ว่าเป็นหยังรักษาได้นะครับเบิ่งบรรยากาศต้นต้นอ่าต้นช้ำฉาปลูกไว้เตรียมเป็นโฮมนะครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วเป็นโฮมเป็นอย่างอย่างดีแล้วบัดนี้เดี๋ยวมืดนี่ครับต้นช้ำฉาเตรียมไว้เป็นโฮมก็เริ่มสีดูดีขึ้นมาเริ่มมีโฮมมีกิ่งก้านสาขานะครับเข้าท่าละอ่ะ คันแช่น้ำแล้วแช่ได้เบิดมื้อนะครับแช่ได้อีกจักคราวก็พอแช่ได้ประมาณจักครึ่งชั่วโมงพู้นล่ะขึ้นไปกินหญ้าจักสิบนาทีแล่นลงน้ำอีกแล้วเพิ่นมักแช่ครับคืออากาศมันร้อนแต่ว่าหันไปกินตากแดดมาก็ทนได้ครับควายทนได้แดดบ่ร้อนส่ำใดผมปล่อยตอนบ่ายบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งเอ้ยตอนบ่ายสี่โมงแม่นบ่จำบ่ได้น่าจะบ่ายสี่โมงมั้งตอนนี้จักกี่โมงแล้วนะครับ ชมจน บ่มีหยังครับช่วงนี้บ่ได้บ่ค่อยได้มีหยัง อ่ามาให้พี่น้องได้รับชมก็เบิ่ง ควายของผมไปก่อนนะครับนะ <laughs> บ่มีหยังบ่มีแนวเฮ็ดสานี่มีกบเด้อครับนี่ ว่าหันกบเพิ่งโดดลงไป กบ กบมีอยู่สี่ห้าตัวกบกบนานี่ล่ะไออีกแล้วปุ้มปุ้ย อืมต้องรีบจัดการครับต้องรีบจัดการปล่อยไว้เนิ่นนานบ่ได้เรื้อรังเดี๋ยวสิบ่ดี นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นน่ะเจอกันเดี๋ยวสิเตรียมยายาลาดหลังน้ำแล้วก็ยา อ่าฉีดน้ำ นะครับ โอ้ มาเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้หญ้าหลายครับหญ้าแนมไปเขียวๆนี่แพงโกลาทั้งนั้นครับที่ปลูกไว้ ปลูกไว้สำหรับตัด หมู่นั้นก็ ก็เพิ่งไถไปวังเสาร์นะครับที่ต้องไถเพราะว่า อ่าย้อนย้อนหยังก็ย้อนที่แบบว่า อ่า ควายงัวงัวควายมันกินบ่ทัน นะครับนี่ แปลงพูนนะครับแปลงพูนก็แปลงนี่ผมก็เพิ่งตัดไปขึ้นมาล่ะ โป่งขึ้นมาล่ะ ตัดไปมันกินบ่ทันครับก็เลยวางแผนว่า อย่ากระนั้นเลยมันกินบ่ทันก็เราก็แปลงสภาพมันเป็นหญ้าแห้ง เตรียมอัดก้อนแต่บ่ได้อัดก้อนหรอกก็คือว่า เฮ็ดให้มันแห้งตัดแล้วตากแดดให้มันแห้งอยู่อยู่แปลงหญ้าแล้วแล้วขน ขนเข้ามาใส่หยุ่งหยุ่งเฟียงนี่อยู่หมู่นี้ แทนเฟียงเอาไว้มันกินตอนหน้าฝน แต่บ่ต้องไปอัดก้อนครับเพราะเราบ่มีทุนไปอัดก้อน ครับเพราะมันบ่ได้หลายเป็นร้อยๆไร่เป็น สามสิบสี่สิบ ไร่ปานนั้นนะครับมันมีประมาณ ห้าหก ไร่ นะครับ โอเคครับบ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ก็ นึกสิถ่ายก็ถ่ายจั่งซี้ล่ะครับผมพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งวิวทิวทัศน์ ให้เบิ่งควายความสุข <coughs> บ่หันผมนั่งเบิ่งมันกินหญ้าเล็มหญ้า บ่รู้สิเฮ็ดหยังครับไปนั่งเบิ่งมันเล็มหญ้าก็เพลินดีครับมีความสุข นะครับเห็นมันหยอกล้อเล่นกันกินหญ้า อ่อนหญ้าแก่แหน่ โอ้มีความสุขแรงอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสอารมณ์จั่งซี้ นะครับผมเวลา อ่าช่วงนี้บ่ได้ค่อยได้อ่างานประจำนี่ก็เบาบางลงเพราะว่ามันติดโรคเขาก็ปิดหน่วยงานกันหน่วยงานผมก็ปิดนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดงานก็เลยมาเลี้ยงควายเล่น ให้พี่น้องเบิ่ง สระน้อยน้อยๆส่ำนี้ก็ พอได้อยู่ กบกบนาก็ลงมาอยู่นี่ผมก็ยิงไปกินหลายเที่ยแล้ว นะครับ ย่างๆอยู่จั่งซี้ล่ะนี่กบนั่งขโมอยู่จั่งซี้บ่น่ามีก็มีครับพี่น้อง ก็ญ้อนหยังญ้อนธรรมชาติมันกลับมากุ้งหอยปูปลาอุดมสมบูรณ์มีมีกบฮ้องเต็มไปหมดนี่ฝนตกเทื่อหนึ่งก็มาจับ พอมาจับบักได้บักหลาย เพราะว่าหยังเพราะผมบ่ได้ใช้เฮ็ดนามาโดนมันบ่มียาฆ่าแมลง นะครับบ่มีไผมารบกวนมาเฮ็ดหยังมัน ให้เบิ่ง ลูกๆอนาคตของผม ตัวบ่ใหญ่ครับ กำลังกำลังเป็น สาวน้อยหนุ่มน้อยนะครับยังบ่ได้ใหญ่อิหยังปานใด ต้องคอยจับตาเบิ่งในอนาคตครับว่าสิเป็นจั่งใดแต่ตอนนี้ก็คืออ่าเบิ่งได้เพียงเท่านี้นะครับซุมื้อนี้ก็มีความสุขหลายอย่างก็คือเบิ่งควายเจ้าของนะครับคุยกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆที่โทรมาคุยกันนะครับมาเล่นกันซุมื้อเลยบางท่านก็โทรมาแทบซุมื้อเลยบางท่านก็โดนๆโทรมาสิมาบางคนก็มาปรึกษาปัญหาเรื่องเกี่ยวกับควายแหน่บางคนก็มาคุยเล่นคุยหัวกันนี่แหละโอ้ยม่วนมีความสุขครับคือมื้อนี้ก็ไปยามพี่สมบัติก็ไปเบิ่งแม่เพิ่นแม่เพิ่นเพิ่งได้น้องตุกกี้เพิ่งได้น้องชายงามขนาดครับวันนี้ก็ไปชมแม่เรายังใหญ่คือเก่าสูงใหญ่กว่าเก่าอยู่มั้งลูกลูกน้องมันก็งามตัวผู้มื้อนี้ไปเยี่ยมมาปุ้มปุ้ยก็น้องชายก็รอมื้อนี้ไปเยี่ยมแม่ปุ้มปุ้ยนะครับน้องชายปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยได้น้องชายที่ฟาร์มพี่สมบัติเอาเม็ดผักหวานไปฝากเล่าครับไปฝากพี่สมบัตินะครับเม็ดผักหวานไปให้เพิ่นขยายพันธุ์ของผมนี่ปลูกอยู่ทั้งพุ่นนะครับประมาณสามงานผักหวานนะครับหกสิบกว่าต้นนะครับบ่ได้ขายดอกปลูกกระแจกพี่น้องนี่แหละผู้ใดอยากมากินข้างบ้านผู้ใดก็แล้วแต่อยากกินก็มาเก็บเอาสิครับโอเคครับให้เบิ่งบรรยากาศนะครับนะอ๋อจังใดก็เดี๋ยวผมสิพอส่ำนี้ล่ะนะครับนะเดี๋ยวไว้พี่น้องถ้าติดตามกันเรื่อยๆนะครับเด้อก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นตลอดมารู้สึกประทับใจหลายนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องกล้องที่จะมาถ่ายทำนะครับคลิปผมกำลังเก็บตังค์เก็บตังค์ใกล้สิพอแล้วล่ะสิไปซื้อกล้องนะครับกล้องมืออาชีพที่จะไปถ่ายทำวิดีโอนะครับแล้วมาตัดต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันแบบดีๆให้ชัดเจนเสียงดีๆภาพดีๆนะครับก็เลยว่าตอนนี้ก็รอไปก่อนอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าที่ผมหายไปนี่ก็ย้อนยากเวียกแล้วก็กำลังรอกล้องใหม่นะครับกล้องเก่าพวกมือถือแหน่กล้อง GoPro แหน่มันก็บ่ค่อยจะดีครับเนาะมันก็บ่ค่อยสิชัดแจ๋วบ่ค่อยสิมีคุณภาพปานใดมันได้แต่ธรรมดาจั่งซี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเพื่อพ่อแม่พี่น้องผมยอมยอมนะครับยอมที่จะอัปเกรดนะครับลงทุนนะครับลงทุนนะครับแล้วก็ถ่ายทำสิ่งดีๆที่พ่อแม่พี่น้องและผมนี่หลงรักหลงไหลมาให้ได้เบิ่งกันยังไงก็ฝากติดตามช่องน้อยๆช่องควายไทยพัฒนานำเด้อครับเด้อช่องสำหรับคนรักควายครับจังใดก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับผม